ตอนที่ สิบสี่ หญิงสาวคนหนึ่งกำลังวิ่งอยู่ท่ามกลางหิมะที่กำลังร่วงโปรยปรายลงมาอย่างหนักก่อนที่เธอจะล้มลง หลังจากนั้นก็ปรากฏเสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้ ปรากฏร่างของริคุขึ้น มองดูหญิงสาวที่ล้มพับลงอย่างเยือกเย็น หญิงสาวได้แต่ร้องขอให้ช่วย ถึงแม้ว่าเธอจะไม่รู้ว่าร่างที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าเธอนั้นคือใครกันแน่ ตัดภาพมาที่พวกของโทวะ เซซึนะ แล้วก็โมโรฮะ ดูเหมือนว่าตอนนี้ทั้งสามสาวจะออกไปล่าค่าหัวกันอีกแล้ว เพราะว่าถึงแม้ว่าตัวของโมโรฮะนั้นจะออกไปล่าปีศาจ แต่ทว่าก็ไม่เคยเอาหัวกลับไปขึ้นเงินได้เลยสักที เซซึนะก็ถามขึ้นว่า แล้วทำไมถึงมีหนี้สินมาตั้งแต่แรก ตัวของโมโรฮะนั้นก็บอกไปว่าเป็นเพราะว่าท่านผู้นั้น ท่านผู้นั้นเล่นเอาตัวของโทวะกับเซซึนะเนี่ยสงสัยกันเข้าไปใหญ่ ก่อนที่จะถูกขัดจังหวะด้วยโทรศัพท์ของโทวะที่ร่วงกระเด็น พอเซซึนะเข้าไปหยิบฟีเจอร์กล้องก็เด้งขึ้น เล่นเอาตัวของเซซึนะเนี่ยจะหันโทรศัพท์เป็นเสี่ยงๆ โทวะก็เข้าไปห้าม และก็อธิบายทั้งสองคนฟังว่านี่คือสมาร์ทโฟน มันเนี่ยนะสามารถเอาไว้ใช้บอกเวลา ใช้เช็คอีเมล ใช้ถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอ เอาไปท่องเว็บท่องโซเชียล หรือว่าทำอะไรได้อีกหลายอย่าง แต่ดูแล้วตัวของเซซึนะนั้นก็จ้องที่จะหั่นอย่างเดียว พอโมโรฮะได้ยินอย่างนั้น เธอก็บอกว่าเธอก็มีอะไรคล้ายๆแบบนั้นเหมือนกัน แล้วก็หันไปหยิบขากับปะนำโชคที่คุณปู่ฮิกุราชิให้เธอมาตั้งแต่ยุคปัจจุบันเนี่ย เอามาให้ทั้งสองคนดู ถัดมาทั้งสามคนก็มาหาตัวของจูเบ แต่ดูเหมือนว่าที่นั่นจะมีใครบางคนมาถึงอยู่ก่อนแล้ว เล่นอาซาตัวของโมโรฮะเนี่ยเข้าใจว่าเธอเนี่ยมาผิดบ้าน เพราะว่ามีคนน่ารักอยู่ข้างใน โดยผู้หญิงคนนั้นมีชื่อว่าทามาโนะ ที่นั่นยังมีลูกค้าคนสำคัญอีกหนึ่งคน ใช่ ริคุก็อยู่ที่นี่ด้วย หลังจากนั้นตัวของทาเคชิโอก็บอกให้ทั้งสามคนเนี่ยให้เกียรติตัวของริคุหน่อย แต่ริคุก็บอกว่าไม่เป็นไร และริคุยังบอกอีกว่างานน่ะเขาไม่ได้เป็นคนมาว่าจ้างหรอกนะ คนที่มาว่าจ้างเนี่ยคือผู้หญิงคนนี้ต่างหาก ริคุยังบอกอีกด้วยว่า ตอนนี้เนี่ยตัวของคุณทามาโนะกำลังหลบหนีตัวของโฮมุระเทพอสูรจากภูเขาทางเหนืออยู่ ก่อนที่ตัวของคุณทามาโนะจะเล่าเรื่องราวให้ทุกคนได้ฟัง ทามาโนะเล่าว่าตอนเธอยังเป็นเด็กตัวของเธอนั้นถูกเลี้ยงดูมาด้วยตากับยายในหมู่บ้านที่ตีนเขาของภูเขาหิมะ พอเธออายุได้สิบสามปีโดยรูปร่างหน้าตาที่สะสวยของเธอก็ทำให้มีสินสอดมาที่บ้านเกือบทุกวัน แม้กระทั่งเหล่าขุนนางและซามูไรจากในเมืองหลวง ต่างก็พากันมาเยี่ยมเยียนเธอ เพื่อที่จะมาสู่ขอให้เธอไปเป็นเจ้าสาว แต่ตัวของทามาโนะนั้นไม่ต้องการที่จะออกจากหมู่บ้าน เธอจึงทำการปฏิเสธคำขอของทุกๆคนไป แต่อยู่มาคืนหนึ่ง ตัวของโฮมุระนั้นก็มาปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าของทามาโนะ ก่อนที่จะทำการฉุดลากเธอไปยังภูเขาหิมะนั่น นอกจากนั้น ตัวของโฮมุระยังบังคับให้ตัวของทามาโนะต้องอาศัยอยู่ในคฤหาสน์ที่อยู่ลึกลับเข้าไปในป่าบนภูเขาหิมะ แต่มันก็ช่างน่าแปลกที่มีเพียงแค่คฤหาสน์ของโฮมุระเท่านั้นที่ไม่มีหิมะตกอยู่เลย ที่นั่นสดใสราวกับเป็นฤดูใบไม้ผลิอยู่ตลอดกาล แรกเริ่มเดิมทีนั้น ตัวของโฮมุระก็ดูแลตัวของทามาโนะด้วยความเอาใจใส่ ความรักและความอบอุ่น แต่ต่อมาไม่นาน หากมีชายใดมาสบตาของทามาโนะเข้า ตัวของโฮมุระก็จะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ และก็ทำการเผาร่างของชายคนนั้น จนไม่เหลือชิ้นดี แม้กระทั่งแขกเหรื่อที่พามาเยี่ยมเยียนเขาจนถึงคฤหาสน์ก็ยังถูกไฟของโฮมุระเผากันคนแล้วคนเล่า นอกจากนั้นหากบ่าวไพร่ในคฤหาสน์ของเขาเผื่อไปสบตาของทามาโนะเข้า ตัวของโฮมุระก็จะทำการเผาจนเป็นตอตะโกเช่นเดียวกัน นอกจากนั้นตัวของโฮมุระยังทำการกล่าวโทษตัวของทามาโนะว่าทำการให้ท่าผู้ชายอื่น ก่อนจะจับเธอขังเอาไว้ แต่ตัวของทามาโนะเองก็ทำการแหกที่คุมขังนั้น และก็วิ่งฝ่าหิมะ จนไปพบกับรีคุเข้า และเขาก็ทำการช่วยเธอเอาไว้ได้ พอเล่าจบ ริคุก็หันไปถามโทวะว่าเธอคิดยังไงกับเรื่องนี้ โทวะก็บอกไปว่ามันเหมือนกับคนที่ติดสมาร์ทโฟนมากๆ เล่นเอาทุกคนเนี่ยงงไปไก่ตาแตกไปเลยว่าสมาร์ทโฟนคืออะไร และโทวะยังบอกอีกด้วยว่า การที่มีคนขี้หึงมากๆเนี่ย และริคุได้ไปพาคนที่เขาหึงมา จะต้องทำให้เกิดเรื่องแน่ๆ เซซึนะก็เลยพูดว่าตัวของริคุเนี่ยน่าจะตกอยู่ในอันตรายร้ายแรง โมรุฮะก็เลยเสริมบอกว่าโฮมุระเนี่ยเอาเจ้าตายแน่ ริคุก็เลยตอบไปว่า นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่เขาเนี่ยจะมาจ้างให้สาวๆไปจัดการกับโฮมุระแทน ตัวของทามาโนะเนี่ยก็รู้สึกเป็นกังวลที่จะส่งสาวๆไปจัดการกับโฮมุระที่มีพลังแก่กล้า ริคุก็เลยบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงไปถึงแม้ว่าสามสาวเนี่ยจะดูเป็นสามสาวธรรมดาแต่จริงๆแล้วเขาเนี่ยคือพวกเจ้าหญิงครึ่งอสูร จูเบก็เลยหันไปเสริมริคุว่า พวกเธอน่ะไม่มีเหตุผลที่จะต้องปฏิเสธเลยแถมการไปจัดการกับเทพอสูรเนี่ยค่าจ้างงามนะ โมโรฮะถึงกับหูผึ่ง ทาเคชิโอะเนี่ยก็ยิ่งใส่ไฟเลยบอกว่าถ้าเจ้ารับงานนี้นะเจ้าอ่ะไม่ต้องมาทำงานทำความสะอาดที่นี่อีกเลยล่ะ โมโรฮะก็เลยรับงานในทันทีพร้อมกับหันไปส่งสายตาวิงวิงให้กับโทวะและก็เซซึนะ ทั้งสามคนเนี่ยก็รับทำงานและก็พากันเดินทางไปยังส่วนลึกของภูเขาหิมะแต่ตัวของทาเคชิโอะเนี่ยก็ต้องติดสอยห้อยตามไปด้วยพอเข้าเขตของภูเขาหิมะก็มีลมหนาวพัดมา ก่อนจะตัดภาพมาที่คฤหาสน์ของโฮมุระดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยโฮมุระจะรู้แล้วว่าทามาโนะเนี่ยหนีไปและก็ดูแค้นเอามากๆด้วย ทางด้านของสามสาวเนี่ยที่ทนกับความหนาวไม่ไหวก็เลยแวะลงเดินเท้าตัวของทาเคชิโอะเนี่ยก็เลยขอตัวลากลับก่อนเซซึนะเนี่ยก็เลยให้คิระระกลับไปด้วยเช่นเดียวกัน และโทวะเนี่ยก็เหมือนจะสัมผัสถึงคฤหาสน์ได้แล้ว ตัดกลับมาที่ด้านของทามาโนะ ตอนนี้เนี่ยทามาโนะกำลังรู้สึกเป็นกังวลว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่นั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่า ตัวของริคุก็บอกไปว่าถ้าไม่มีใครจัดการกับเขา เธอก็จะไม่มีวันสามารถหลบหนีไปจากตัวของโฮมุระได้ ไม่ว่าจะซ่อนที่ไหน โฮมุระก็จะหาเธอจนเจอเสมอ ก่อนจะพูดทิ้งท้ายว่าข้าน่ะไม่เคยเข้าใจเรื่องความรักของมนุษย์หรอกนะ ตัดกลับมาที่พวกของโทวะ เซซึนะ และก็โมโรฮะ ตอนนี้เนี่ยทั้งสามคนมาถึงคฤหาสน์ของโฮมุระเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งสามคนเนี่ยก็กำลังแอบมองตัวของโฮมุระที่เดินเพ่นพ่านตามหาทามาโนะไปทั่ว และโมโรฮะเนี่ยก็เข้าไปชาร์จในทันที เล่นเอาโทวะกับเซซึนะเนี่ยเหวอไปเลย ไม่ถงไม่ถามเรื่องสุขภาพสักคำ และก็ยังเข้าไปชี้หน้ายั่วโมโหโฮมุระ แล้วก็บอกว่าทามาโนะน่ะไม่ได้อยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว ก่อนที่โทวะเนี่ยจะวิ่งมาสมทบพร้อมกับบ่นตัวของโมโรฮะไปด้วยว่าไม่เคยคิดถึงผลที่จะตามมาเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ ตัวของโฮมุระเนี่ยก็ยิ่งปี๊ดแตก แล้วก็บอกว่าทั้งสามคนเนี่ยเป็นคนเอาตัวของทามาโนะไปใช่ไหม ก่อนที่ตัวของโมโรฮะเนี่ยจะยิ่งยั่วโมโห แล้วก็โดนโฮมุระเนี่ยพ่นไฟใส่จนตัวของเธอเนี่ยกระเด็นไปไกล โมโรฮะเนี่ยก็รีบตะโกนกลับมาบอกว่าไม่ต้องห่วง ผ้าคลุมเนี่ยทำมาจากขนของหนูไฟ ทางฝั่งของโฮมุระ โฮมุระก็ได้แต่พร่ำถามว่าทามาโนะอยู่ที่ไหน ทามาโนะอยู่ที่ไหน แต่พวกของโทวะเนี่ยก็ไม่คิดที่จะตอบก่อนที่จะทำการเปิดฉากต่อสู้กัน พอตัวของโฮมุระได้เห็นดวงตาของเซซึนะและก็โทวะเรืองแสงเนี่ยก็รู้ได้ในทันทีว่านั่นคือไข่มุกสีทองแล้วก็ไข่มุกสีเงิน และโฮมุระก็พูดขึ้นว่าพวกเจ้าทั้งสองน่าจะตายไปได้แล้วนี่ นั่นทำให้ตัวของเซซึนะและก็โทวะเนี่ยสงสัยว่าตัวของโฮมุระรู้จักพวกเธอได้ยังไง โฮมุระพูดขึ้นว่าข้าน่าจะฆ่าพวกเจ้าไปตั้งนานแล้ว ก่อนที่จะทำให้พวกเราเนี่ยได้เห็นภาพย้อนอดีต โดยตัวของโฮมุระได้รับคำสั่งให้ทำการเผาป่าจากปีศาจผู้หญิงปริศนาที่มีชื่อว่าเซโระ และที่นั่นเซโชมารุก็รู้เห็นเรื่องนี้ด้วย เซโระสั่งให้โฮมุระทำการเผาป่าเพื่อกำจัดพี่น้องครึ่งอสูรต้องสาปให้หายไปจากโลกใบนี้ ใช่ มันคือเหตุการณ์ไฟไหม้ป่าเดียวกันที่ทำให้ตัวของโทวะและก็เซซึนะเนี่ยต้องพลัดพรากจากกันกว่าสิบปี พอโทวะรู้ความจริงก็ทำให้ตัวของโทวะเนี่ยโกรธถึงขีดสุด ที่ตัวของโฮมุระเป็นต้นเหตุที่ทำให้โทวะและก็เซซึนะเนี่ยต้องพลัดพรากจากกัน ตัดภาพมาที่พวกของริคุ ตอนนี้เนี่ยทามาโนะรู้สึกร้อนรนใจเป็นอย่างมาก จึงคิดที่จะไปตามพวกสามสาวเอง ริคุก็เลยบอกว่าในเมื่อเจ้ายืนการอย่างนั้นข้าก็จะไปด้วย พร้อมกับบอกว่าข้าก็มีบางอย่างที่อยากจะเห็นกับตาตัวเองอยู่เหมือนกัน ก่อนที่จะทำการเรียกทาเคชิโยออกมา เพื่อที่จะกลับไปที่ภูเขาหิมะนั้นอีกครั้ง เล่นเอาตัวของทาเคชิโยเนี่ยเลิกลากเลย เพราะว่าตัวเองเพิ่งกลับมา ตัดภาพมาที่พวกของโทวะและก็เซซึนะที่กำลังต่อสู้อยู่กับตัวของโฮมุระอยู่ แม้ว่าทั้งสองคนจะใช้ท่าโจมตีประสานทั้งพลังวายุสลาตัน และก็พลังคลื่นมังกรฟ้าคลั่ง แต่พลังของทั้งสองคนก็ไม่สามารถทำอะไรตัวของโฮมุระได้เลยแม้แต่น้อย ก่อนที่ทั้งสองคนกำลังจะเสียท่าให้กับโฮมุระ ตัวของโมโรฮะนั้นก็ใช้พลังคลื่นมังกรสีโลหิต มาหยุดการโจมตีของโฮมุระและช่วยทั้งสองคนเอาไว้ได้ ตัวของโฮมุระก็เตรียมพร้อมที่จะเผด็จศึกในการรวบรวมพลังไฟก่อเป็นลูกไฟขนาดใหญ่หน้าตาคล้ายกับบอลเกงกิ ในขณะที่ตัวของโฮมุระกำลังจะโจมตีใส่ทั้งสามคนนั้นเอง ก็มีเสียงของทามาโนะมาห้ามเอาไว้ได้ทัน โฮมุระหันไปเห็นตัวของทามาโนะที่มากับชายอื่นก็ถึงกับช็อก และก็ยังช็อกหนักมากกว่าเดิม เพราะว่าได้ยินตัวของทามาโนะพูดว่าจะไม่กลับมาหาตัวของโฮมุระอีกแล้ว ทำให้ตัวของโฮมุระได้แต่ร้องขอให้ตัวของทามาโนะกลับมา กลับมา แต่ดูแล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะเป็นอย่างนั้น ตัวของโฮมุระก็ราวกับคนอกหัก โฮมุระทำการปลดปล่อยพลังไฟ กระจายไปเป็นวงกว้าง เผาทุกสรรพสิ่งโดยรอบ หลังจากนั้นตัวของโฮมุระก็ทำการกรีดร้อง และก็ทำการเผาร่างของตัวเอง ใช่ ตอนนี้ไฟลุกท่วมตัวของโฮมุระไปหมดแล้ว ริคุก็ได้แต่คิดภายในใจว่าไม่มีความรักกับมนุษย์ที่ไหนจะส่งผลดีหรอก แม้แต่ตัวของอินุไทโช หรือแม้กระทั่งตัวของเซโชมารุก็ดี มีแต่จะนำความหายนะมาให้ตัวของตัวเองเพียงเท่านั้น หลังจากเหตุการณ์ทุกอย่างสงบลงก็ตกเย็นลงซะแล้ว ทามาโนะก็มาขอบคุณทั้งสาม และก็ขอตัวกลับไปใช้ชีวิตอันแสนสงบสุขกับตายาย โมโรฮะก็รู้สึกเจ็บใจสุดๆ ที่ตัวของเธอเนี่ยไม่มีค่าหัวอีกแล้ว เพราะว่าตัวของโฮมุระดันเผาตัวเองจนกลายเป็นฝุ่นไปซะได้ โมโรฮะเนี่ยเซ็งสุดๆ ทางด้านของเซซึนะที่เห็นอาการของโทวะไม่ค่อยสู้ดีนัก ก็เลยหันไปถามว่ารู้สึกดีขึ้นบ้างหรือยัง โทวะก็พยายามที่จะไม่พูดถึงมัน ตัวของริคูที่แอบฟังอยู่ก็ยิ้มออกมา ดูเหมือนว่าตัวของริคูเนี่ยจะรู้อะไรบางอย่างนะครับ จบตอนที่สิบสี่ เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตอนที่สิบสี่ จะบอกว่ามีประเด็นที่น่าสนใจอยู่หลายส่วนเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ว่ามีประเด็นที่น่าสนใจอะไรบ้าง ไปดูกันเลย เรียกได้ว่าหยอดข้อมูลกันมาตั้งแต่ต้น อี พี เลยครับ ประเด็นแรกที่ผมอยากจะพูดเนี่ยก็คือคำพูดของโมโรฮะครับที่พูดว่าที่ตัวเธอเนี่ยเป็นหนี้เป็นเพราะว่าคนคนนั้น ซึ่งคนคนนั้นนะครับในภาษาอังกฤษเนี่ยใช้ศัพท์ว่า master ครับ ส่วนในภาษาไทยน่าจะใช้คำว่าอาจารย์ เพื่อนๆคิดว่าใครคืออาจารย์ของโมโรฮะกันครับ สำหรับผมนะครับผมแอบรู้สึกว่าน่าจะเป็นตัวของฮาจิเอมอนครับ เพื่อนๆจำฮาจิเอมอนได้หรือเปล่า และคูนที่เคยอยู่กับมิโรคุครับ ที่ผมคิดว่าเป็นฮาจิเอมอนเนี่ยก็เพราะว่าตอนที่เราได้เห็นภาพฝันใช่ไหมครับ ตัวของคาโงเมะเนี่ยได้ฝากตัวของโมโรฮะให้กับฮาจิเอมอน ซึ่งก็น่าจะเป็นไปได้นะครับ แล้วก็ตัวของฮาจิเอมอนเนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างสร้างหนี้ได้อยู่เหมือนกันนะ เพื่อนๆคิดว่ายังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมกันด้วยล่ะ สำหรับประเด็นที่สองนะครับที่ผมอยากจะพูดก็คือตัวละครของเซโร่ครับตัวละครปีศาจปริศนาที่เป็นคนบงการให้โฮมุระเป็นคนเผาป่าและทำให้โทวะและก็เซซึนะเนี่ยพลัดพรากจากกัน ที่จริงตัวของเซโร่เนี่ยไม่ได้ต้องการจะให้พลัดพรากแล้วนะครับต้องการจะให้ เรียกได้ว่าตายเลยก็ว่าได้ครับต้องการที่จะสังหารเลย แล้วก็ถ้าใครนะครับที่ได้ฟังเพลงใหม่ของวงอากิระที่ชื่อว่า Burn ที่เป็นเพลงเปิดตัวของ Yashahime เนี่ย เราก็จะได้เห็นภาพของเซโร่แบบชัดๆด้วยครับน่าสนใจมากๆซึ่งตัวละครของเซโร่เนี่ยผมดูไม่ออกจริงๆครับว่าเป็นปีศาจอะไรแต่ดูจากลักษณะของอาวุธเนี่ยก็ดูมีความคล้ายคลึงกับ ตัวของแมงมุมหรือเปล่าไม่ก็ผีเสื้อแต่มันจะบังเอิญไปไหมถ้าเป็นภาพต่อสู้กับเซซึนะแล้วก็เป็นผีเสื้อแห่งความฝันอะไรประมาณนี้ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆมาลองเดากันเล่นๆก็ได้นะครับว่าทำไมตัวของเซโร่เนี่ยถึงจะต้องจัดการกับตัวของโทวะและก็เซซึนะด้วยและไหนจะคำพูดที่เซโร่พูดกับโฮมุระใช่ไหมครับว่าจะให้จัดการกับสองพี่น้องต้องคำสาปเนี่ย ผมคิดว่า คำพูดนี้มันก็ดูยังไงยังไงอยู่นะ เพื่อนๆคิดว่ายังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมกันได้นะครับถือซะว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นก็แล้วกัน ประเด็นต่อมาเลยครับก็คือตัวของเซตโชมารุครับในที่สุดก็ออกมาสักทีพระเอกของเรื่องเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ ก็ แต่สิ่งที่ต้องทำให้เราใจสลายนะครับก็คือตัวของเซตโชมารุครับดันไปมีส่วนรู้เห็นกับการสั่งเผาป่า เพื่อจัดการลูกของตัวเองครับ What มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยตัวของเซตโชมารุทำไมถึงไปสั่งให้ โฮมุระเผาป่าเพื่อจัดการโทวะกับเซซึนะเนี่ยแล้วก็ทำให้ตัวของโทวะกับเซซึนะเนี่ยต้องพลัดพรากจากกันอีก มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ สิ่งที่เป็นคำถามขึ้นมาในหัวผมก็คือสิ่งที่เซตโชมารุทำไปเนี่ยมันเพราะอะไรหรือว่า คลั่งรักน้องรินจนลืมหูลืมตาแม้กระทั่งลูกก็ฆ่าได้อย่างนี้เหรอไม่ได้หรือเปล่า เอาเป็นว่าเพื่อนๆคิดว่าเฮียแกเนี่ยทำไปเพราะอะไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมกันได้นะครับ เอาละครับสำหรับประเด็นสุดท้ายที่ผมจะพูดในคลิปนี้เนี่ยก็คือประเด็นที่ตัวของริคุเนี่ยคิดในใจแล้วก็มีการอ้างถึงตัวของอินุไทโชแล้วก็ตัวของเซโชมารุใช่ไหมครับที่ไปหลงรักกับมนุษย์ซึ่งผมเนี่ยก็แอบคิดนะครับว่าทำไมริคุถึงพูดอย่างนั้นเพราะว่าริคุเนี่ยพูดประมาณว่า เอ่อไม่มีความรักกับมนุษย์ที่จะส่งผลดีกับตัวเองแม้กระทั่งตัวของอินุไทโชหรือว่าตัวของเซโชมารุก็ตามนะครับมีแต่จะสร้างหายนะ เอ๊มันเกิดหายนะอะไรขึ้นจากการไปรักมนุษย์หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆคิดว่ายังไง ซึ่งเขาก็อ้างถึงตัวของอินุไทโชใช่ไหมแล้วก็ตัวของเซโชมารุเนี่ย มันเกิดเหตุการณ์อะไรหรือเปล่าที่พวกเราไม่รู้ก็ต้องคอยติดตามชมกันต่อไปนะครับ เอาละครับ ก่อนจากกันไปผมขอฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้กันคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ ผมและน้องเนยก็จะต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า Thank you ขอบคุณครับ